ต่อไปจะเป็นการบันทึกรายการค้าของวันที่ 25 มกราคมนะคะ เป็นการจ่ายหนี้ให้กับสำนักพิมพ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะสำหรับ INVOICE ตามใบรับวางบิล เลขที่อ้างอิง 1160 นะคะ โดยจ่ายเป็นเช็คเลขที่ 4567129 ลงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2559 นะคะ และจ่ายหนี้ให้กับสำนักพิมพ์อรุณสำหรับ INVOICE ตามใบรับวางบิลเลขที่อ้างอิง 1530 โดยจ่ายเป็นเช็คเลขที่ 4567130 นะคะ ลงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2559 เช่นกันนะคะ โดยจ่ายจากบัญชีกระแสรายวันของบริษัทเลขที่บัญชี 081-1-14260-7 นะคะ รายการนี้เราจะเข้าไปที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ ไปที่ Workflow ค่ะ ไปที่ใบเสร็จสินค้าค่ะ ก็จะปรากฏเล่มเอกสาร 0001 ใบเสร็จจากเจ้าหนี้กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่เราจะให้ระบบรันให้นะคะ มาที่วันที่เอกสารเลยนะคะ วันที่ 25 มกราคม 59 นะคะ ผู้ขายรหัส กดจุด Enter เลือกสำนักพิมพ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ชื่อในรายงานภาษีจะใช้ชื่อภาษาไทยกด Yes ค่ะ Enter มาที่ค้นใบวางบิลนะคะ เราจะเปลี่ยน N เป็น Y เพื่อค้นหาใบวางบิลนะ ใบรับวางบิลที่เราได้เคยทำไว้นะคะ มาที่เลขที่ภายในกดจุด Enter จะปรากฏอีกหน้าต่างหนึ่งขึ้นมานะคะ เลือกเอกสารในหน้าต่างนี้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็โอเคค่ะ ระบบก็จะดึงข้อมูลมาให้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการจ่ายเงินโดยไปที่รายการจ่ายนะคะ กดจุด เลือกประเภทเอกสารธนาคารนะคะ กดจุด Enter เราจะถอนโดยเช็คจ่ายนะคะ คือรหัส CW เลขที่เช็คคือ 4567129 นะคะ Enter เขาก็จะขึ้นเป็นวันนี้วันที่ได้รับเช็คมาทั้งหมดนะคะ ซึ่งเราจะเปลี่ยนแค่ที่เดียวคือวันที่เช็คถึงกำหนดนะคะ คือวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ ผู้รับคือสำนักพิมพ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งอันนี้ระบบจะดึงมาจากข้อมูลที่เราได้ใส่ไปนะคะ มาที่สมุดบัญชีเงินฝากค่ะ เราจะถอนออกจากบัญชีกระแสรายวัน เรากดจุด Enter เลือกบัญชีกระแสรายวันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ F10 เพื่อทำการเซฟข้อมูลค่ะ ไปที่รายการ INVOICE นะคะ เสร็จแล้ว F10 เพื่อบันทึกอีกทีค่ะ โปรแกรมก็จะรันไปยังชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้อง เราก็ F10 เพื่อบันทึกค่ะ ก็ถามว่าพิมพ์ไหมไม่พิมพ์เราก็กด No ค่ะ ตอนนี้เรายังจะไม่ออกจากหน้านี้นะคะ เราจะทำอีกหนึ่งฉบับ ซึ่งจ่ายหนี้ให้กับสำนักพิมพ์อรุณค่ะ ไปแก้ที่วันที่เอกสารค่ะ เป็นวันที่ 25 มกราคมนะคะ ผู้ขายรหัสกดจุด Enter เลือกสำนักพิมพ์อรุณค่ะ ชื่อในรายงานภาษีใช้ชื่อภาษาไทยกด Yes ค่ะ Enter มาที่ค้นใบวางบิลนะคะ เปลี่ยน N เป็น Y ค่ะ แล้วก็มาที่เลขที่ภายในกดจุด Enter เลือกเอกสารที่อยู่ในหน้าต่างที่ปรากฏขึ้นมานี้นะคะ เสร็จแล้วก็โอเคค่ะ เราจะไปทำการจ่ายเงินกันนะคะ ที่แท็บรายการจ่าย กดจุด ประเภทเอกสารธนาคารกดจุด Enter เลือกถอนโดยเช็คจ่ายหรือ CW ค่ะ เลขที่เอกสารหรือเลขที่เช็คนะคะ คือ 4567130 อันนี้เราก็จะไปแก้ที่วันที่เช็คถึงดิวนะคะ คือวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ที่เหลือเอาไว้คงเดิมนะคะ ผู้รับคือสำนักพิมพ์อรุณถูกต้องค่ะ สมุดบัญชีเงินฝาก กดจุด Enter เลือกจ่ายจากบัญชีกระแสรายวันนะคะ เสร็จแล้วก็กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ เสร็จแล้วมาที่รายการ INVOICE นะคะ F10 เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะรันไปยังชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องนะคะ เสร็จแล้วก็ F10 เพื่อบันทึกอีกทีค่ะ เขาถามว่าพิมพ์ไหม เราไม่พิมพ์แล้วก็กด No ค่ะ ตอนนี้เราบันทึกเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราก็กด Escape เพื่อออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ รายการที่เราทำก็จะมาปรากฏตรงนี้นะคะ แต่รายการที่ 1 นี้ผู้จำหน่ายไม่ปรากฏแล้วก็ F2 ไปคลิกตรงที่ เลขที่ภายใน 000001 นะคะ เสร็จแล้วก็ F2 เพื่อแก้ไข ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เสร็จแล้ว Escape ออก ยกเลิกการแก้ไขกด Yes ค่ะ ตอนนี้ชื่อผู้จำหน่ายก็มาปรากฏตรงนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ Escape ออกค่ะ Cancel ออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ